โอเคผมสำหรับ ดัน Battle Pass ปะเดี๋ยวค่อยแปลกันเนาะ ก็ล่าสุดครับผม เปิดมาดันแรกครับผม ก็สั่นวัดได้ครับ ให้ไทเฉาเพลงครับผมคุมตัวของ ตัวไล่กา หุ่นไล่กา หุ่นไล่กาตีปกติใส่ตัวไหนก็ได้ แต่ผมจะตีใส่ไทเฉา ทาโมะใช้ skill 3บึ้ม แล้วก็ skill 2ซ้ำทีหนึ่ง หากฆ่าได้นะ จากนั้นตัวของแม่งูก็ใช้ skill โคมครับผมไปตัวสะท้อนตายไป เรียบร้อย ต่อไปผมด่านที่2สำหรับด่านที่2นะครับผมก็จะไม่ยากอะไร แต่กูเดินกวนตีมาแล้วไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรมีอะไร ตอนนี้ผมให้ พูดจริงนะ ตัวผมจะคุมตัวของ เดี๋ยวมันจะมีที่บอกอยู่ว่าให้ทำไง ผมมาคุมใส่ตัวนี้ครับผมของอุนไกเคียวผม จากนั้นให้อุนไกเคียวใช้ skill 2ในการสับร่างเป็นร่างดำหรือร่างมาร จากนั้นให้ตัวของไอตัวสีจานผมโยน skill 3ใส่ ตัวของอุนไกเคียวผม และให้เนี่ยติดสถานะสับสน แต่บางทีมันก็ไม่ติดซึ่งตรงนี้ผมก็บอกเลย คุณต้องลองแก้เอง <laughs> พูดจริงๆ โอนิกนี่ครับผมให้ใช้ skill 3โจมตีปกติครับผมใส่ฮันเนี้ยผมจะรู้สึกว่าไอตัวของอุนไกเคียวมันอันตราย เพราะนั้นจะยังไม่โจมตี เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันตายฮันเนียมันจะได้ค่า stack พอดี จากนั้นตัวของตัวสุดท้ายผมตีปกติใส่ฮันเนียให้ติดสถานะสับสน ซึ่งส่วนใหญ่จะติด 100% นะ ส่วนใหญ่นะผมเล่นไปก่อนตัวปะเก้เลย แม่งตอนเล่นมีหัวเราะละ ตัวของไอ้เจ้าเทนนะผมใช้ skill 2คุมคางระผม คางระตีปกติใส่ตัวไหนก็ได้ จากนั้นโอนิกิผมใช้ skill 3ใส่ฮาเนียเท่านั้น เน้นว่าฮาเนียเท่านั้น เพื่อการันตีว่าไม่แพ้ จากนั้นนะครับผมตัวของน้องจามผมใช้ skill 3โยนใส่ตัวของคางระผม แต่อุนไกเคียวก็จะตีใส่ตัวนั้น ความจริงอะไอตรงนี้เป็นช็อตอันตราย ให้แทนผมตีปกติใส่ตัวของอุนเคียวผม แล้วก็โอนิกิริตีปกติใส่ คางระผม ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงนะ ความจริงมันผิดแผนผมนิดนึงแต่ถือว่าใช้ได้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ต่อไปผมดันที่3ดันที่3ครับผม ให้ฮันเนียผมตีปกติใส่ตัวของโยริโบเท่านั้นนะ แค่ตีปกตินะ อย่าใช้ skill จากนั้นไทยคเทนนะครับผมคุมตัวของยามาเซ SP ครับผม จากนั้นตัวของหุ่นไล่กาผมโยน skill 2ให้ตัวของอันเนีย SP ยามาเซ SP ผมใช้ skill 2ใส่ฮันเนีย SP แล้วก็ตีปกติ ใส่ฮันเนีย SP ไม่ตี2ที ฮันเนียก็ได้9 stack พอดีผม แล้วก็เปิดอาณาเขต จากนั้นโอเกะมาดูผมใช้ skill 3ร่วมหมู่ ต่อไปผมฮาโมสก็ได้ turn พอดี ใช้ skill 2ใส่ตัวของอาชูราผม แล้วก็บุม skill 3ฟรี ถ้าชักผู้เล่นครับผม ตรงนี้ตีปกติเลยครับผมใส่ตัวของ จะมาใส่ AP ผม จากนั้นยังไม่ใส่ AP ผมใช้คือจะทำอะไรก็ได้อะ จะตีปกติใช้ skill ก็ได้แต่ใส่ตัวของฮันเนียนะ <laughs> วงเล็บตัวแดงๆเลยแต่ใส่ตัวฮันเนียนะ จากนั้นฮันเนียผมใช้ skill 3ใส่ยามาใส่ AP ผม กวก โอเคผมจากนั้นตัวนี้ผมจะใช้ skill 2 3ใส่ตัวของเทก็ได้ตีปกติก็ได้ในที่นี้ผมขอตีปกติกัน ยามักเสก็นั่นแหละเรียบร้อยครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็เวฟ2อาจจะฟังงงหน่อยต้องขออภัยนะครับผมก็ขอบคุณครับผมรับชมบาย